ก็สวัสดีนะฮะวันนี้มาพบกับช่อง Lekker 32 นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคนะฮะเพื่อนๆในการที่จะจำทวีปต่างๆบนแผนที่โลกนะครับ เราจะมาดูนะการจำของผมเนี่ยเป็นยังไงอันนี้เป็น วิธีการส่วนตัวนะฮะในการจำ แผนที่ตรงนี้ สำหรับแผนที่โลกนะครับแผนที่โลกมันก็จะเรียงกันอยู่อย่างเงี้ยที่เราเห็นตรงเนี้ยอันไหนอยู่ยังไงเราก็ไม่รู้หรอกถ้าเราไม่ซูมเข้าไปดูหรือไปเห็นมันใกล้ๆจริงๆนะครับ แต่วิธีการจำของผมนะครับจะไม่จำเป็นรูปอย่างที่เราเห็นตรงนี้ผมจะ เห็นภาพตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมๆหมดเลยคือให้สมมุติขึ้นมาว่าในแผนที่ตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เล็กๆ6อันนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ6อันซึ่งเราจะจำทวีปหลักๆ6ทวีปที่ว่าคนอาศัยกันอยู่นะครับ เพื่อที่เราจะต่อยอดในการจำแผนที่ได้ง่ายขึ้นและเวลาเข้าห้องสอบหรือ จะไปแชร์สอนต่อแก่คนอื่นๆก็ได้ใครอยากได้รับความรู้ก็ดูกันได้นะครับอย่างที่เห็นแผนที่อยู่แบบนี้นะครับแผนที่โลกทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้เลย ถามว่ามีแผนที่ที่รูปร่างเปลี่ยนไปจากนี้ไหมก็มีนะแต่ว่าแผนที่ที่ฮิตมากๆแผนที่โลกก็จะเรียงตัวกันอยู่อย่างนี้แล้วก็มีพื้นแผ่นดินเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เปลี่ยนความคิดว่า มันไม่ใช่เป็นรูปทรงอย่างนี้ครับให้เป็นสี่เหลี่ยม6รูปด้วยกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม6รูปนะครับเนี่ยผมจะเขียนลงไปเลยนะครับนี้เลยครับนี่ผมจะวงตรงนี้ก่อน1เหลี่ยมนี่เหลี่ยมอันที่2ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมอันที่3อันนี้จะเป็นอันที่4ตรงนี้ก็จะเป็นอันที่5และตรงนี้จะเป็นอันที่6นี่ครับ ให้เราจำแบบนี้ครับเป็นอย่างนี้ ทีนี้ครับเป็นไงต่อครับ ก็ให้เราจำว่าแต่ละช่องเนี่ยมันเป็นรูปรูปหนึ่ง นะครับเป็นเทคนิคการจำที่ว่าเราไม่ต้องจำเป็นตัวอักษรนะครับจำเป็นรูปภาพ ไอ้หกเหลี่ยมรูปนี้ก็จะกลายเป็นรูปสัตว์6ตัวครับที่ผมจะจำเนาะเนี่ยอันนี้เป็นเหลี่ยมที่1ใช่ไหมครับเนี่ยเหลี่ยมที่2เหลี่ยมที่3เหลี่ยมที่4เหลี่ยมตรงนี้เป็นเหลี่ยมที่5และตรงนี้ก็เป็นเหลี่ยมที่6ทีนี้เนี่ยเมื่อเราจำเป็นรูปสัตว์6ตัวมีสัตว์อะไรบ้างครับ รูปบนรูปแรกนะครับจะเป็นรูปนกอินทรี รูปที่2ด้านบนนะครับจะเป็นรูปหมาไซบีเรียนฮัสกี้ รูปที่3จะเป็นรูปหมีแพนด้ารูปที่4ที่อยู่ด้านล่างนะครับเป็นรูปตัวอีกัวน่ารูปที่5ก็จะเป็นรูปยีราฟและรูปที่6นะครับก็จะเป็นรูปของจิงโจ้นั่นเองทีนี้เนี่ยสัตว์แต่ละตัวมันมีความหมายอะไรบ้างนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยครับสัตว์แต่ละตัวเนี่ยจะทำให้เรานึกถึงทวีปต่างๆนะครับที่อยู่ในแผนที่ โดยที่ว่าให้เราจำเรียงในแผนที่เนี่ยเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นสี่เหลี่ยม6รูปอย่างนี้รูปแรกนะครับฝั่งนี้เลย มันคืออะไรครับนกอินทรีนกอินทรีนี่คือถ้าเรานึกถึงคือประเทศประเทศหนึ่งคืออเมริกานั่นเองเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอเมริกา หรือ เป็นสัญลักษณ์ของโซนที่เป็นพวกอเมริกาเหนือนั่นเองนะครับนี่ครับให้เราจำตรงนี้ครับรูปนกอินทรีเอาไว้เพราะรูปนกอินทรีเนี่ยในช่องนี้คือทวีป อเมริกา นอหนูเหนือแล้วกันนะส่วนอันที่2ครับรูปหมาไซบีเรียนฮัสกี้ ไซบีเรียนเนี่ยมันเป็นหมาที่ต้นกำเนิดเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณ พื้นที่ไซบีเรียนหรือไซบีเรียนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ในประเทศรัสเซียซึ่งรัสเซียเนี่ยก็จะอยู่2ทวีปใช่ไหมครับเอเชียกับ ยุโรปส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่าถ้าเรานึกถึงรัสเซียแล้วเนี่ยคนรัสเซียหรือว่าอะไรรัสเซียเนี่ยเราจะนึกไม่ได้นึกถึงฝั่งเอเชียใช่ไหมเราจะไปนึกถึงยุโรปเพราะฉะนั้นหมาไซบีเรียนจึงหมายถึง ทวีปยุโรปนะครับ แล้วก็ต่อไปครับรูปหมีแพนด้าครับแน่นอนครับหมีแพนด้านึกถึงประเทศจีนนั่นเองและประเทศจีนอยู่ทวีปอะไรล่ะเขาอยู่ในเอเชียนะครับเพราะนั้นเนี่ย รูปนี้หมีแพนด้าก็หมายถึงเอเชียนั่นเองทวีปเอเชียนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดหน่อยมันทับลายกันเนาะ ต่อไปครับรูปอีกัวน่าอีกัวน่าเนี่ยเขาอยู่ที่บริเวณเยอะๆเลยนะอีกัวน่าเนี่ยเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่อยู่บริเวณแถบอเมริกาใต้นะครับทวีปอเมริกาใต้ตรงนี้เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมด้านล่างขวามือสุดก็จะเป็น อเมริกาต่อเต่านะใต้แล้วต่อไปครับ สี่เหลี่ยมตรงกลางด้านล่างเป็นรูปยีราฟยีราฟเนี่ยถ้าเรานึกถึงมันต้องอยู่ในป่าทุ่งหญ้าสวาน่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยก็ให้นึกถึงทวีปนี้เลยคือทวีป แอฟริกานั่นเองนะครับสำหรับตัวยีราฟและสุดท้ายนะครับ ก็คือจิงโจ้แน่นอนครับจิงโจ้ถ้าเรานึกถึงเนี่ย เราก็จะนึกถึงประเทศประเทศหนึ่งเลยก็คือประเทศออสเตรเลียซึ่งประเทศออสเตรเลียเขาก็อยู่ในทวีปที่ชื่อว่าทวีปออสเตรเลียนั่นเองนะครับ ผิดนิดนึงออสเตรเลียนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราจำตรงนี้ได้หมดเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องนึกถึงแผนที่ตรงนั้นจริงเวลาเรานึกถึงทวีปนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียงอยากเรียงทวีปได้แบบจำได้ให้เป็นรูปภาพนะครับไม่ต้องจำเป็นตัวหนังสืออยู่ก็ให้นึกถึงสัตว์พวกนี้นะครับ แล้วก็นึกถึงสี่เหลี่ยม6รูปที่ผมบอกนะครับนกอินทรีหมาไซบีเรียนหมีแพนด้าส่วนมาด้านล่างก็จะเป็นอีกัวน่าเป็นยีราฟแล้วก็เป็นจิงโจ้นะครับจำเนี่ย ตรงนี้เอาไว้ในหัวเราเลยแล้วเราก็จะจำทวีปในแผนที่ได้เดี๋ยวผมเลื่อนกลับไปที่ทวีปตรงนี้ครับ เห็นไหมครับทวีปมันก็จะเรียงตรงกันเลยนะเนี่ยตรงนี้รูปที่1เห็นไหมครับอเมริกาเหนือ1นะเนี่ย1นะครับรูปที่2ยุโรปใช่ไหมครับเนี่ย2ยุโรป3เอเชียตรงนี้เห็นไหมครับตรงกันเลยแล้วก็4นะครับอเมริกาใต้ตรงนี้เขียนเลข4ลงไปแล้วก็ ต่อไปนะครับ ตรงที่5นะครับนี่คือทวีปแอฟริกาใช่ไหมครับเลข5ส่วนเลข6คือทวีป ออสเตรเลียนะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะแบบนี้ครับให้เราจำแบบนี้ไว้ในหัวแล้วเราก็จะจำได้ว่าแต่ละทวีปมันจัดเรียงกันยังไงในแผนที่โลก ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะฮะสำหรับนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ